ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อตอมรถไถนะครับพี่น้อง เอาครับพามาเบิ่งรถอาจารย์ผมครับเป็นรถ ปอเซรีนะครับ เป็นรถเผาเดียวนะครับมาใส่สองเผานะครับเครื่องนะเป็นเครื่อง น่าจะเป็นเครื่องเจ็ดเจ็ดบ่เจ็ดเจ็ดกับแปดห้านะครับ แต่ว่ามาหลากสองเผานะครับ ปอเซรีโคราชครับ อายุอานามก็ได้ประมาณ เก้าปีครับรถคัน มาเบิ่งครับเพิ่นเฮ็ดอีหยังวะ <laughs> คือดังรถคือรถติดสามสูบนี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผู้ที่สอนผมเฮ็ดงานเฮ็ดงานเป็นก็ญ้อนเพิ่นนะครับ เพิ่นน่ะเป็นอาจารย์ผมนะครับ ขับรถไถเป็นก็ญ้อนเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดงานไปเฮ็ดงานเฮ็ดการได้ก็ เพิ่นเพิ่นนี่แหละครับปั้นผมขึ้นมานะครับ โอ้ แต่ก่อนเป็นเกียร์แปดคูณสี่นะครับเพิ่นก็ได้ยกลูกใหม่นะครับตอนนี้เป็นแปดคูณสองครับตอนนี้ รุ่นบุกเบิกครับแต่ก่อนโอ้ยแต่กะแต่ข้าวแต่ก่อนก่อนพุ่น ก็ไปตีคู่กับแปดหาผมนะครับ แต่ช่วงเพิ่นยังเฮ็ดงานอยู่ครับซุมื้อเพิ่นเริ่มบ่เฮ็ดงานแล้วครับ เทิงแฮงรถแฮงคนแหน่นะครับรุ่นเก่าๆขึ้นเมื่อนี่ก็อยาก อยากถอยไว้แล้วครับ เจอปอเซรีนะครับ เก้าปีสิบปีนะครับรถคัน เป็นรถ นอกรถเก่าประกอบนอกนะครับรถรถนอกมาประกอบในไทยเอานะครับ รูปทรงฝากระโปรงนี่ก็ เบิ่งเพิ่นๆก็คือที่เอ็ดนะพี่น้อง โอ้ คือรถติดสามสูบบ่พี่น้องพี่น้องฟังเสียงครับ ไถปลูกมันเดือนสิบเอ็ดแล้วมั้งครับ รถดิน เอาพี่น้อง เดี๋ยวมาชมเพิ่นทานดินครับ โอ้ย รถกับเบิด แห้งคือกันกับคนเลยล่ะคือครับพี่น้อง เพิ่นจนบ่รับงานนะครับช่วง แต่ก่อนผมก็ตีคู่กับเพิ่นนี่นะครับ <laughs> แล้วมาถามเพิ่นเบิ่งครับ มันคือดังคือติดสามสูบจ้ะ <laughs> ดันดินให้เบิ่งแหน่
ดันมันที่หลัง
บ่
ตายหา
นี่นะครับ
ดันบ่ไป
หน้าตา
เอา
เออเอาจักหน่อยก็ได้จักสองสามบาทนี่ <laughs>
รถที่สูบประมาณสาม
มาครับมาเบิ่งเพิ่นดันดินนะครับ ให้เพิ่นลองดันดินให้เบิ่งครับตัวนี้ เป็นหางเจ็ดแค่เฮงลีมาเช่เช่นะครับ โอ้เพิ่นก็เบิดรถมาหลายคันคือกันนะครับพี่น้อง คันนี้คันที่สามของเพิ่นคือกันนะครับ โอ้สมัครควนนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง โอ้ บ้า อุ้มดินมาเป็นของหยอกคือกันครับ <laughs> โอ้ โอ้ยอุดยุ่งไว้ในตัวครับ ตอนนี้เพิ่นก็สี่สิบนะครับเพิ่น ขับรถมาแต่อายุสิบ สิบห้าปีบ่ครับเพิ่นว่า ตอนนี้เพิ่นก็อายุได้สี่สิบประมาณยี่สิบห้าปีแล้วครับเพิ่นอยู่กับวงการนี้มาครับ อือ โอ้อยู่ทางใหม่กันพี่น้องสมัครควรแล้วครับ โอ้ น้ำมันก็มีรั่วซึมเล็กน้อยนะครับ ตาม ภาษารถแปดเก้าเก้าปีสิบปีนะครับ เอ้าเกียร์ถอยคือได้เข้าสองเทื่อแนวครับพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยมีความรู้ทางฟอร์ดปานใดครับ ตอนนั้นเพิ่นก็เบ็ดเสร็จรวมดอกเบี้ยรวมหยังเพิ่นก็ดาวมากันนะครับตกไปล้านสี่นะครับรถคัน แต่พุ่นล่ะครับแต่เฮ็ดงานคู่กันกับแปดห้าผมครับ <laughs> ซุมื้อนี้เพิ่นก็วางมือแล้วครับพี่น้องไป พอปานนั้นจิกๆจอกๆนะครับ
อาจารย์
อืม ปานนี้แล้วเว้ย จักปีแล้วมาอยู่นำเจ้านี่
คิดเลยเด้บ่แม่น
ความ
เจ้าได้จักปี
สิบได้อยู่ดอกแต่รถข้อยก็ยังได้แปดปีอยู่ สิบปีครับ
สิบปีอยู่
สิบปี แต่อยู่นำเขาบ่รู้ว่าจักปีนะครับแต่มาอยู่นำเพิ่นนี่สิบปี
รถรุ่นมันสามสิบห้าปีแล้ว
มาเพิ่นว่าสามสิบห้าปีแล้วครับแต่ว่าไม่รู้ <laughs> โอ้ยโพดโพโลครับพี่น้อง
ผมแล้ว
คุ้มอยู่ดอกมันหลายปี <laughs> สิพร้อมกันกับคน บ่ถอนอีกบ่ซั่นม่วน
เออจุ่มไว้ซะก่อน ก็ได้แก่
<laughs> แน่เพราะว่ามีแต่หอบแหน่
ว่าจะมันแก่ออก
<laughs> ครับผมเอ้าพามาเบิ่งรถ เพิ่นซื่อๆครับพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ แล้วอยู่คาพอดีครับ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดเขียวใบมีดใส่นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเขียวใบมีด เอ็ม แปดแปด นะครับ นะครับพามาเบิ่งรถอาจารย์นะครับ ขับรถเป็นเฮ็ดงานเป็นเฮ็ดงานได้ซุมื้อนี้ก็ญ้อนเพิ่นนะครับ แต่ก็บ่เก่งครับแต่ว่าก็พอไปได้มาได้ถูๆทาๆไปครับ นะครับรถอาจารย์ผมนะครับ ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพิ่นเซาก่อนพี่น้องว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจัก สองสาม คลิปอยู่ครับ ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ